นี่หน้าตัว 2024 ไฟ daylight อยู่ข้างบน แต่วันนี้คลิปนี้เราไม่ขายคันนี้ <laughs> เรามาขายคันนี้กันดีกว่า ต้องบอกว่าในหลาย ๆ คลิปเนี่ย เซลต้นไม่ค่อยได้ขายรถใน YouTube เลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนะนำว่า เอ้ย คันนี้แต่งแบบไหน จัดทรงยังไง มีออปชั่นอะไร เกรดตัวนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้มาขายหน่อย คลิปนี้ขอขายหน่อยนะคุณผู้ชมนะฮะ ต้องบอกว่าในโมเดลปี 2023 นะครับ ถ้าใครกำลังมองหารถยนต์สักคันนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเหลือน้อยมากๆแล้วนะ เหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ นี่เกรดตัว S ตัว Space Cab นะครับ ใช้เองซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะครับกำลังถ่ายคลิปอยู่คันนี้ก็ผ่านมา หล่อเหลือเกิน เดี๋ยวต้องมีรีวิวคันนี้อีกแน่นอนคุณผู้ชม ดูไบดูไบ MU-X ดูไบ มากลับมาที่คันนี้ต่อนะครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ในรถตัวปี 2023 อย่างตัวเนี้ย จะเป็น Space Cab 1.9 SDA นะครับ เหลือน้อยแล้ว เหลือไม่กี่คัน เหลือ 2 สี 3 สีนะครับ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทา นะฮะ แล้วที่สำคัญนะครับ อ่ะ ให้มองรูปทรงแบบนี้ก่อน ไม่เดิมนะฮะ ไม่เดิมนะ พร้อมเอาไปวิ่งเลยนะครับ สวยๆ ใช้งานไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมฟรีดาวน์ครับ ขอแค่ค่ามัดจำป้ายแดง 2,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ ขอแค่ค่ามัดจำป้าย 2,000 นะครับ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อน นี่กระจังหน้านะครับ สีดำตัดเทานะครับ กระจังหน้าสีดำตัดเทา ไฟหน้านะครับ เป็นแบบหลอดฮาโลเจนหรือไฟหน้า multi-reflector นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ เวลาจะเปลี่ยนไฟตัดหมอกสามารถยกออกทั้งเบ้าเลย ใส่เป็นแบบโครเมียมได้หมด แม่เพิ่มออกลูกเล่นได้นะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยแน่นอนครับ ทรงแบบนี้ลูกค้าแต่งสไตล์เน้นใช้งานนะฮะคุณผู้ชม เป็น Mac N5 SRR 8.5 นิ้วทั้ง 4 วงนะครับ 8.5 นิ้วทั้ง 4 วง แล้วก็รัดด้วยยางเบอร์ 2555 10 18 อย่างคันนี้โหลดหน้านิ้วครึ่งหลัง 3 นิ้วนะครับ ก็จะทรงออกมาแบบนี้ อ้วนๆอวบๆเห็นไหมนะครับ ซึ่งถ้าใครแบบอยากได้ทรงสวยๆ เน้นใช้งานเน้นรูดหลุมนะครับ แบบนี้ได้เลยนะ แบบนี้ได้เลยเข้าทรงสวยด้วยนะครับ รูดหลุมได้ทางไม่ค่อยดีนะครับ เพราะรูดได้ไม่ต้องหยอดมาก เพราะว่าด้วยตัวยางเขามีความหนาพอสมควรนะครับ มีความหนาพอสมควรเลยสำหรับคันนี้นะครับน็อตม่วงครอบดิสม่วง ปิดดุมม่วงนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ 1 ฝ่ามือ นะครับ ดุงฝ่ามือโทษทีเมื่อสักครู่นี้ผมบอกผิด คันนี้ไม่ใช่ยางเบอร์ 255 50 255/55 นะครับ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมยางมันดูใหญ่ๆ ก็เลยเข้ามาดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งพอดีเป็น ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นยางเบอร์ 255/55 นะครับ ก็ใส่แล้วใส่ได้นะครับโหลดได้ นะครับ เพราะมีหลายท่านถามบ่อยว่าถ้าใส่ยาง 255 เนี่ย 55 เนี่ยโหลดได้ไหมนะครับ นี่คันนี้โหลดไปแล้ว นะ ก็จะดูอ้วนๆหน่อยสำหรับตัวล้อ 1 ฝ่ามือระยะประมาณนี้ นะครับ ไฟท้าย ตัว S เนี่ยไฟท้าย 2023 2024 ใช้แบบเดียวกันนะ ใช้ตัวเดียวกันเลย ฉะนั้น เปลี่ยนหากันได้นะครับ เปลี่ยนเป็น LED 2024 เป็น LED 2023 เปลี่ยนกันได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ มือเปิดสีดำนะครับ พร้อมกล้องถอยนะครับ นี่อุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวกสบายเวลาถอย นะครับ ส่วนภายในเจ้าคันนี้เดี๋ยวผมพามาดู นะครับ ภายในเนี่ยต้องบอกว่าในปี 2023 กับ 2024 ออปชั่นภายในเดียวกันนะ ออปชั่นภายในเดียวกันดู นี่กระจกไฟฟ้าขึ้นลง ล็อกปลดล็อกประตูนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ นะครับ ปรับไฟฟ้าได้ ส่วนนี้ครับหน้าจอนะคุณผู้ชม สำหรับหน้าจอของเขานี่ก็เชื่อม Android Auto Apple CarPlay ได้นะไม่ไปกดยากนิดหนึ่งมันโดนไอ้ตัวนี้ซีลอยู่ นะครับ และตัวที่ซีลเนี่ยมันไม่ใช่ตัวซีลสัมผัสมันเป็นตัวซีลกันรอย นะฮะนี่เห็นไหมขึ้นมาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เมนูหน้าโฮมนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ ใส่เกียร์ถอยมีกล้องมองหลังติด นะฮะนี่จะเป็นลักษณะออกมาแบบนี้เลย มีเส้นกะระยะสีแดง สีเขียว สีแดงก็ ใกล้ๆตัวรถและสีเขียวก็ในระยะปลอดภัย นะครับ ตัวแอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะครับ ตัวแอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะ ส่วนคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก่อนมาถ่ายคลิปเซลต้นเช็ครถดูแล้วนะ ปรากฏว่าเกียร์ออโต้หมดแล้ว เหลือแต่เกียร์ธรรมดา นะฮะ เกียร์ออโต้หมดไปแล้วนะ ก็สำหรับใครที่หาเกียร์ออโต้อยู่อาจจะต้องเป็น 24 ละ แต่ถ้าเกิด 23 นะ ก็มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกนะครับ 4 ก็ยังมีให้เลือกอยู่ก็ นะครับ ซื้อได้นะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะ ก็พูดง่ายๆนะ ซื้อรถป้ายแดงฟรีดาวน์นะครับ เนาะ ก็ได้รถใหม่ใช้งานแบบไม่ต้องลุ้นนะครับ ไม่ต้องลุ้นเลย มีการรับประกัน เรียบร้อยหมดนะครับ เก๊ะใส่ของด้านล่างครับผม นี่มีช่องที่วางของวางอะไรพวกนี้เรียบร้อยหมด นะครับ ดีไซน์ภายในของเขานะ ที่บังแดดนะครับ นี่ที่บังแดดรุ่นนี้อาจจะยังไม่ได้มีกระจกนะฮะ ไม่มีกระจกนะ ก็ปรับกระจกมองข้างมาส่องเอา <laughs> ได้ไหมใช้กันได้อยู่เนาะนะครับ นี่เก๊ะใส่ของ ใส่แว่นตานะ อันนี้จริงๆมันทำมาเฉพาะแบบใส่แว่นตาใส่พระก็ได้นะครับ นี่ก็ เป็นไฟ2แผนที่นะครับ มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะครับเบาะแคปใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ปกติรถที่มาจากโรงงานเนี่ยในรุ่น Space Cab เขาจะไม่มีเบาะแคปมานะครับคันนี้ใส่มาเรียบร้อย นะครับ นี่พร้อมใช้งานสวยๆเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องยนต์ก็ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า นะครับ กุญแจเป็นแบบไขเปิดประตูไขสตาร์ท ยังไม่ได้เป็นรีโมทนะ แต่ 2024 ก็ยังไม่ได้เป็นรีโมทเหมือนกัน นะครับ เผื่อท่านใดกำลังแบบอยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ แล้วอาจจะแบบว่า ตอนนี้ยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไร อาจจะยังไม่มีเงินดาวน์เยอะนะครับ ก็ดูตัวนี้ก็ได้นะ เป็นแบบฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็เผื่อเอาไป ใช้งานในค้าขายอะไรพวกนี้ตามร้านอะไรพวกนี้ก็ดีเลยนะครับ ใช้งานแบบพูดง่ายนะ ผมอยู่แถวเนี้ยเขาจะพูดกันบ่อยว่าก็เต็มก็หาเงินแค่ส่งงวด นะครับ เพราะว่ายังไงเป็นรถมือหนึ่งซื้อไปก็ ไม่ต้องคอยแบบว่าซ่อมอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามือหนึ่งก็ของใหม่ทั้งหมด นะครับน่าใช้น่าใช้บอกเลยนะคุณผู้ชมถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะครับ ก็มาคลิปนี้ขอขายหน่อย แล้วก็มาซื้อด้วย <laughs> นะครับผมนะ ก็เซลต้นอยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะครับทุกท่านนะ ก็ยังไงสนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ละกันเนาะ นะฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะ หลายๆรุ่นที่เป็นตัว 2023 ที่เป็นดาวน์น้อยๆ หรือรุ่นอื่นๆบางรุ่นก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ยังมีอยู่นะ ก็ทักมาสอบถามได้ละกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ